ไม่มีพี่เลี้ยงไม่มีพี่เลี้ยงแต่ก็ยังอยากมีหมา
แกไม่ได้ถูอย่างเดียวนะแกแกขัดด้วย
ใช่แต่ก่อนไม่มีก็ต้องมาฝากบ้างที่มันแบบ มันซื้อหมามันมีหมามันแบบ
ตัวสามพันห้าพันแล้วก็
จ่ายบ้างไม่จ่ายบ้าง <laughs> ว่ากันไป
อาจารย์ยังบ่นเลยตอนนั้นเดือนเดือนละกี่พันเนาะ เครียดเลยพี่โห พี่ป๊อปเครียดเลย
ไม่ถ่ายรูปเราไปดู เดี๋ยวเราต้องขึ้นข้างบน
อืมถ่ายอย่างเงี้ยได้ ใช่ใช่
สนามบินคือประเทศไทย
พี่สวัสดีครับพี่ครับ มาแล้วพี่อาเชลนานเลยพี่เนาะวันนี้เนาะ
อะไรครับ
นานกันเลยใช่ไหม
เสียเวลาไอ้ตรงศุลกากรเนี่ยครับ เอ้ยไม่ใช่ไอ้ตรง
อ๋อ
ไอ้ไอ้ด่านปศุสัตว์ใช่ใช่
ปศุสัตว์ กอกกอกเยอะเหลือเกิน
หลับหมดหลับหมดนะพี่
ฮะหลับด้วย
แล้วเขาเขาจับยังไง
ไปผมนั่งที่กลับเลยครับทีเดียวง่ายกว่า
เหรอ